มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับตำแหน่งแรกนะครับ ตัวจุดเด่นตัวตนนะครับในเรื่องสิ่งที่ไพ่เตือนเนี่ยไพ่ขึ้นเหนี่ยวรั้งเนี่ยอืมในสิ่งที่มันเป็นที่คุณเริ่มต้นมีความมุ่งมั่นนะครับบางสิ่งบางอย่างนะสิ่งที่ไพ่อยากเตือนว่าเอ่อสิ่งที่คุณเริ่มต้นไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผิดนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันไม่ดีและสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะนำมาสู่ความสำเร็จอยู่แล้วนะครับบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะคิดมากความทุกข์เล็กๆน้อยๆบางอย่างก็ต้องปล่อยวางบ้างไม่งั้นเนี่ยในเรื่องต่างๆมันก็ไม่เริ่มต้นสักทีนะอย่ามัวไปคิดเยอะนะลงมือทำให้เต็มที่นะครับตำแหน่งต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอธิษฐานนะคือข้อเสียตำแหน่งข้อไอ้ข้อเสียเนี่ยคือไพ่ขึ้นในเรื่องความใจร้อนเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมันเหมือนแบบ การที่คุณอยู่กับตัวเองอะอยู่กับธรรมชาตินะอยู่กับเทพเทวาการสวดมนต์นะครับการที่คุณอยู่บนหิ้งพระที่บ้านนะเป็นการที่คุณไม่เชิงที่จะสวดอ้อนวอนที่จะขออะไรบางอย่างแต่เป็นการที่คุณปรับใจตัวเองให้นิ่งมากขึ้น ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันผิดพลาดแล้วก็ดูตัวเองว่าคุณใจร้อนอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปคุณจะแก้ไขอย่างไรเป็นการที่อยู่กับตัวเองแล้วมันให้เห็นถึงปัญหาและมีสติปัญญามากยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับตำแหน่งคนรอบข้างให้ขึ้นในเรื่องอุปสรรคอืมในคนรอบข้างบางอย่างก็ยังพึ่งไม่ได้มันเป็นอุปสรรคด้วยบางทีพึ่งมากมันก็เหมือนมันสร้างเรื่องให้เพิ่มขึ้น พึ่งตัวเองในห้องจุดนี้ดีสุดเลยแล้วก็ทำให้เรื่องต่างๆมันไปได้เร็วไปได้ง่ายมากขึ้นยังไม่จังหวะที่จะต้องพึ่งใครนะจะเป็นจังหวะที่คุณทำให้เต็มที่มากกว่านะครับแต่ต่อมาอุปสรรคนะไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณอืมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับในเรื่องของอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นนะไปสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะขอดูวาสนาหน่อยขึ้นอะไรไพ่ขึ้นเจ็บปวดอืม ในเรื่องของอ่าการใช้สติปัญญานะแล้วก็การใช้ความคิดเพื่อจะลบล้างสิ่งที่มันผิดพลาดนะครับมันไม่เชิงที่มันจะหายไปจากใจหรอกแต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณเริ่มต้นสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันจะไปได้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอพรจากเทพเทวานะเป็นท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะหนุนนำนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามีความเข้มแข็งคือ พลังงานของไพ่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานขจัดอุปสรรคปัญหาได้ด้วยตัวคุณเองนะครับแล้วก็เป็นความคิดที่มันสร้างด้วยสติปัญญาของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่า เราควรจะมูอย่างไรนะขึ้นท้าวเวสสุวรรณแล้วไพ่จะขึ้นอะไรอีกเดี๋ยวดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าฌาปนกิจนะขึ้นในเรื่องของการวางใจขึ้นในเรื่องของการปรับใจให้มีความมั่นคงมากขึ้นอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ต้องปล่อยมันผ่านไปนะทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาเป็นการสอนตัวเองเพื่อจะเรียนรู้กับธรรมชาติของชีวิตนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกมาสององค์เลยนะเออเป็นในเรื่องของทั้งท้าวเวสสุวรรณทั้งท้าววิรุฬหกนะท้าววิรุฬหกเนี่ยเป็นพลังงานเจ้าแห่งครุฑนะครับเรามีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สามารถไปไหว้พญาครุฑได้เพื่อจะหนุนนำนะครับให้เกิดความสำเร็จยิ่งหากใครทำงานเกี่ยวกับข้าราชการหรือใครที่เป็นหัวหน้าคนนะเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยนะอ่าเราก็สามารถที่จะขอพรที่จะให้เกิดความสำเร็จนะเกิดความเข้มแข็งทางจิตใจนะสามารถควบคุมหรือว่าสามารถคุมลูกน้องได้นะมีอะไรก็ ใครพูดอะไรใครก็เชื่อนะครับพูดอะไรใครก็รักนะครับมันก็จะเป็นการที่คุณเสริมดวงให้กับตัวคุณเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการเสริมดวงนะครับโดยการที่ถวายสังฆทานนะครับเพื่อหนุนนำให้ตัวเองดีขึ้นรวมไปถึงอาจจะมีดอกไม้ด้วยก็ได้นะหรือเอาดอกไม้เนี่ยไปถวายท้าวเวสสุวรรณก็ได้เป็นดอกกุหลาบนะเออเป็นดอกกุหลาบเพื่อจะหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จเกิดความเข้มแข็งและเกิดความมั่นคงในเรื่องของงานในเรื่องของเงินเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันรวมไปถึงเรื่องของการที่กวาดลานวัดนะเพื่อจะสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆนะเกิดบุญเกิดกุศลในตัวคุณเองนะครับและเมื่อคุณทำบุญแล้วก็อุทิศบุญด้วยนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกจตาเทพเทวาที่ปกปักรักษานะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆสมปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักและก็จะมูอย่างไรให้ความรักดีขึ้นได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับก็สามารถขอพรนะกับพระศิวะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักดีขึ้นนะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆความรักที่คุณไม่ต้องการความรักที่คุณไม่ปรารถนานะครับก็สามารถที่จะขอพรกับองค์พระศิวะได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นชูชกนะครับเรื่องของการร้องขอกับองค์พระศิวะนี่แหละกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับก็จะได้รับพรได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ไพ่ขลังว่ายังไงต่อเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ปล่อยใจให้เป็นอิสรภาพนะครับบางอย่างมันมีความคิดที่มันขัดกันอยู่นะบางทีบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดกันเนี่ยมันทำให้มันเกิดทางแยกนะครับมันทำให้คุณไม่เป็นอิสรภาพทางจิตใจตัวคุณเองในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะในเรื่องต่างๆที่มันก็ต้องอาศัยในเรื่องของภาวะใจนะครับอาศัยในเรื่องของการที่คุณต้องปรับใจปรับความรู้สึกปรับหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มันดีขึ้นนะในเรื่องต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยเมื่อมีการปรับใจดีแล้วนะเราขอพรกับเทพเทวาแล้วนะในเรื่องของสิ่งต่างๆมันก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเดินจงกรมนะครับแล้วก็การเป็นการสร้างสติให้เกิดในเรื่องของพลังงานทางจิตใจเนี่ยให้ดีขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักมันก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลงไปถึงเรื่องของการทำบุญโลงศพนะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักตัวคุณนะสิ่งดีๆเนี่ยให้มันหลุดหายไปนะครับเรื่องของความทุกข์ใจเรื่องของความกังวลใจต่างๆจะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่เรารู้สึกว่าในเรื่องของเลขมงคลนะการที่จะ เสริมในเรื่องของความรักของตัวคุณจะเป็นเลขอะไรในช่วงเดือนนี้นะครับ เลขแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขต่อมาคือเลขห้านะครับเลขเจ็ดแล้วก็เลขห้าถือว่าเป็นเลขมงคลนะในการเสริมดวงความรักของตัวคุณในช่วงเดือนนี้นะครับเลขเจ็ดเป็นพลังงานของ พลังงานของความกล้าเนาะเป็นพลังงานของการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเลขห้าเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในเรื่องของพระศิวะในเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาก็จะหนุนนำนะให้คุณขจัดอุปสรรคปัญหาไปได้เมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าคุณจะ ทำเป็นวอลเปเปอร์นะครับหรือว่าคุณจะจดใส่กระดาษนะใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์จะเป็นในเรื่องของการเสริมความรักขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในสิ่งที่คุณเองจะต้องปรับใจให้ดีขึ้นแล้วจะมูอย่างไรนะครับให้ความรักดีขึ้นได้บ้างนะอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้านาจานะครับในการที่ขอพรนะกับองค์เทพนาจาเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสุขในเรื่องความรักมากขึ้นความสมหวังมากขึ้นนะครับก็จะหนุนนำให้จิตใจตัวคุณเข้มแข็งได้ขึ้นได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับในการปรับใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของความรักอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเข้มแข็งนะครับได้มากน้อยแค่ไหนจากปัจจุบันจนถึงอนาคตนะครับไพ่ขลังขึ้นไปในเรื่องของจิตใจที่มันต้องปรับใจให้ดีขึ้นนะเรื่องต่างๆที่มันบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องปล่อยวางนะอย่าไปยึดติดอะไรจนเกินไปให้ขึ้นไปเทพเจ้าหนึ่งเพ่งเจียนะครับก็ไปไหว้อีกหนึ่งองค์ก็ได้นะครับเพื่อจะหนุนนำให้จิตใจตัวคุณมีความเข้มแข็งแล้วก็มีสติปัญญานะครับในการคิดในการตัดสินใจในการดึงดูดความรักให้มันสมหวังมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นไปเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเจ้าที่นะครับหรือว่าการขัดพระเช็ดพระที่บ้านหรือที่วัดก็ได้เพื่อจะให้เกิด การขจัดอุปสรรคปัญหานะให้เกิดความสมหวังที่จะสามารถมาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยนะครับการทำบุญค่ะให้กับเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปทำบุญในรูปแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนานั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยก็จะสามารถอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อจะหนุนนำนะครับให้ชีวิตของตัวคุณสิ่งที่คุณปรารถนาก็สำเร็จได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับแล้วจะมูอย่างไรให้ความรักดีขึ้นนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสืบชะตานะในเรื่องของการสืบชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานที่อ่าคุณเองต้องพาตัวเองนะไปมูในสถานที่ต่างๆเข้าวัดเข้าวาทำบุญเยอะๆนะในห้องตรงนี้เพื่อจะหนุนนำให้ความรักดีขึ้นนะครับอาจจะชวนคนที่คุยด้วยไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของเราทั้งคู่เนี่ยดีขึ้นเป็นการเสริมดวงความรักของตัวคุณนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องอินคู่เนี่ยเออมันเป็นเรื่องของพลังงานความรักที่มันเชื่อมต่อเชื่อมโยงนะหากคู่คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยอืมคนที่ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยหากเขาเป็นคู่กับคุณแล้วก็จะไม่แคล้วคลาดต่อกันนะมันจะไม่ออกจากไปจากชีวิตตัวคุณนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการที่คุณเนี่ยต้องปรารถนานะแล้วก็พิสูจน์ใจกันไปนะครับในเรื่องของการที่ถ้าคนที่ใช่ก็จะใช่อยู่กับเราแน่นอนเราต้องมั่นใจเขาไว้เพราะไพ่ขึ้นว่าเออคนคนนี้เหมือนเหมือนเขาก็มีเป็นคู่กับคุณมาก่อนในอดีตชาติหรือว่ามีพลังงานบางอย่างที่มันดึงดูดเข้าหากันถึงแม้ว่าจะมีความพอใจกันบ้างไม่พอใจกันบ้างแต่มันก็ยังดึงดูดเข้าหากันอยู่มันเลยทำให้มีการสานต่อมีการพูดคุยกันต่อไป จนถึงอนาคตไปถึงปัจจุบันจนถึงอนาคตได้เลยนะอ่ะดูซิว่าไพ่ขังว่าอย่างไรต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของความมั่นใจนะไพ่ขึ้นเป็นเนี่ยราชสีห์อำนาจเนี่ยคือความมั่นใจแล้วไพ่ขึ้นตลบแรงเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการใช้ความคิดนะการที่คุณเองต้องพูดความจริงนะแล้วมันเกิดความมั่นใจเพราะว่ามีโอกาสที่เขาเองเนี่ยไม่ชอบคนโกหกนะมีโอกาสที่คุณเองหากคุณพูดในเรื่องของสิ่งที่มันถูกต้องพูดในสิ่งที่มันอ่าเขารู้สึกดีนะมันเป็นเรื่องของคำพูดอย่างเดียวในห้องช่วงนี้ที่จะอ่าทำให้เขารู้สึกโอเคทำให้เขารู้สึกมั่นใจรู้สึกมั่นคงในความรักก็จะช่วยหนุนนำความรักดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการที่เสริมดวงในการคิดดีทำดีพูดดีนี่แหละนะครับในการที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะเรื่องของคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคิดดีทำดีพูดดีก็จะหนุนนำความรักดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการบริจาคร่างกายเพื่อจะหนุนนำความรักนะครับหนุนนำชีวิตของตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของคนมีคู่แล้วก็จะมูอย่างไรให้คู่ของคุณดีขึ้นนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระศิวลีนะครับในห้องช่วงนี้ก็เราสามารถไปขอพรกับพระศิวลีนะเพื่อจะขจัดอุปสรรคปัญหาแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเงินทองนะในเรื่องของการดำเนินชีวิตของคู่ของคุณความรู้สึกความรักบางอย่างมันก็ต้อง เกี่ยวโยงในเรื่องทุกเรื่องนะครับเป็นการปรับในเรื่องพลังงานจิตใจตัวคุณที่ดีขึ้นไปอีกหนึ่งทางด้วยนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นพระถังซัมจั๋งนะครับการฟันฝ่านะการที่จะทำสรรพสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการเรียนรู้เป็นในเรื่องของการเดินทางนะสิ่งต่างๆเป็นเรื่องความรักที่มันเดินทางผ่านพ้นกันมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงอนาคตทุกอย่างมันก็ต้องปรับทำความเข้าใจกันไปแต่ว่าทุกอย่างเมื่อเราเข้าใจกันแล้วเนี่ยมันก็จะไปต่อกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับไพ่ขังขึ้นในเรื่องของเอ่อความรักที่มันเกี่ยวโยงนะเป็นความระแวงระวังมากกว่าถ้าหากคุณมีเรื่องของการที่มาระแวงระวังในเรื่องของมือที่สามความกลัวต่างๆมันก็เป็นการที่แบบ หาข้อสงสัยนะเยอะจนเกินไปเนี่ยมันทำให้มันเกิดความอึดอัดได้เหมือนกันนะบางทีต้องระวังเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นเตือนมาว่าบางความคิดของตัวคุณที่มันไม่มีมูลเหตุเนี่ยแต่ว่ามีความสงสัยเนี่ยมันทำให้เกิดความอึดอัดกันได้มีอะไรก็พูดกันตรงๆนะถ้าหากมันมีก็ว่ามีไม่มีก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เราต้องค่อยๆคุยกันแต่อย่าไปกล่าวหากันนะมันทำให้มันเกิดความเสียน้ำใจกันเพราะในไพ่ที่ตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ได้ขึ้นในเรื่องของมือที่สามนะแต่มันเป็นเรื่องของการเตือนในเรื่องของความคิดของตัวคุณเองด้วยนะครับก็ต้องระวังให้ดี ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญบ้านนะแล้วก็สร้างบุญเนี่ยด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่างนะเรื่องของคู่ของตัวคุณเนี่ยให้มันเกิด ความสว่างมากขึ้นนะครับแรงดูดความรักดีขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ความรักมีแสงสว่างนำพานำทางให้ไปในทิศทางที่ดีร่วมกันนั่นเองนะครับ เรามาดูซิว่าเราจะเสริมดวงความรักด้วยเลขมงคลนะครับ ดูซิว่าเลขมงคลที่จะส่งเสริมความรักของคุณในช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขห้านะครับ เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้ เสริมในเรื่องความรักให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น เลขหนึ่งคือความกล้านะ คือทำอะไรบางอย่างมันก็ด้วยความคิดที่ถูกต้องนะครับ เลขห้าเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งสองสิ่งสองอย่างเนี้ยมันทำให้เกิดความสุขนะ เกิดความสมหวัง แล้วก็เกิดสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังมากขึ้นในเรื่องของความรักนั้นคุณสามารถนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับ ไม่ว่าจะทำวอลเปเปอร์นะหรือว่าจดใส่กระดาษเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้เป็นการเสริมดวงความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมูอย่างไรให้งานของเราเนี่ยมีความปังมากขึ้นนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนีนะพระเพลิงนะครับ ในเรื่องของไฟนะในเรื่องของหนึ่งคือความที่มีความมุ่งมั่นนะแล้วก็มีไฟในการทำงานนะมี passion ที่ดีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการที่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ บางทีมันมุทะลุเกินไปใจร้อนเกินไป มันก็ทำให้ เกิดการตัดสินใจที่มันผิดพลาดได้นะต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของจี้กงนะครับ เรื่องของการยืดหยุ่นนะอะไรบางอย่างที่มัน ผิดหวังอะไรบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องยืดหยุ่นบ้างนะก็ให้มันทุกอย่างมันเรียบง่ายไม่สุดในเรื่องการตัดสินใจต่างๆนะบางอย่างเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าข้อเสียตัวคุณเนี่ยมันเป็นความแบบ รีบร้อนนะความใจร้อนต่างๆบวกกับพระอัคนีด้วยนะมันเป็นความใจร้อนที่บางทีมันคิดไวไปนะมันทำให้เกิดความผิดพลาดและอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ต้องยืดหยุ่นกับทุกๆสถานการณ์นะทำตัวให้เป็นหนึ่งเหมือนดังน้ำนะใจเย็นๆเข้าไว้และน้ำไปได้ทุกๆที่ทุกๆเวลานะครับไปทุกๆภาชนะได้หมดเลยนะครับไพ่ขลังขึ้นอย่างไรไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเนี่ยการที่คุณใช้พลังงานจิตใจตัวคุณด้วยมีความนิ่งมีความสงบเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเสือราบเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเสือนะที่กำลังหมอบนะเออเป็นการที่คุณต้องทำจิตใจให้นิ่งสงบนะครับพลังงานจักรวาลพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะช่วยเหลือหนุนนำนะครับให้ดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดความสมหวังที่จะทำให้เกิดขึ้นนะต้องเริ่มต้นจากจิตใจที่ดีของตัวคุณก่อนนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการปล่อยนกนะครับการปล่อยปลานะการให้ชีวิตแก่สรรพสัตว์นะเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นผิดครูต้องแก้เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของพลังงานของอ่าคำมั่นสัญญาคำสาบานต่างๆนะเราก็ต้องมีการไปถอนคำสาบานต่างๆถ้าหากมีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับไพ่ขึ้นเตือนมาให้คุณ ระลึกนึกถึงว่ามีหรือไม่ถ้ามีก็คือมีไม่มีก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับแล้วก็ อย่าไปคิดเยอะคิดมากทำทุกสิ่งอย่างให้ดีที่สุดในปัจจุบันก็เพียงพอนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูเลขมงคลที่จะเสริมดวงการงานของตัวคุณนะครับเป็นเลขอะไรในห้องช่วงนี้นะครับดูซิ เลขมงคลเลขแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขแปดนะครับอืม ไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดนะครับทั้งเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะเสริมดวงให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของงานที่จะกำลังมีเข้ามานะครับเลขแปดหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ infinity นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นอย่างที่คุณคิดเป็นอย่างที่คุณหวังได้นะครับเลขเจ็ดเป็นการกำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องใดก็ตามที่คิดเยอะคิดมากทำให้คุณมีความฉลาดมีสติปัญญามากยิ่งขึ้นเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับทำวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ในเดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของงานในปัจจุบันนี้ดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่ทุรคานะครับเราสามารถขอพรกับพระแม่ทุรคาเพื่อจะหนุนนำนะครับในเรื่องของอ่างานให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับมีความกล้ามากขึ้นที่จะ ทำอะไรก็ตามมีศักยภาพที่จะฝ่าฟันนะศักยภาพที่จะให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของปีวอกในเรื่องของการใช้สติปัญญาแก้ไขจัดสรรปัญหาต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะมีความรอบคอบมีความระวังเรื่องต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและการผ่อนคลายจิตใจอย่าไปยึดติดอย่าไปจริงจังกับชีวิตจนมากเกินไปนะเออมันเป็นการที่คุณต้องปรับสมดุลจิตใจตัวคุณเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขลังไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความเครียดเห็นไหมเนี่ยมันจริงจังเยอะเกินไปแล้วมันทำให้มันเหมือนเวลามันผ่านพ้นไปกับความเครียดอ่ะมันผ่านพ้นไปกับสิ่งอะไรอะไรก็ไม่รู้นะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปลดล็อกความคิดนะปลดล็อกความเครียดตัวเองเนี่ยลงบ้างนะเพื่อจะทำทุกสิ่งอย่างด้วยสติปัญญาทำทุกสิ่งอย่างให้มันเกิดความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์นะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญกับการบูรณะวัดที่ชำรุดเพื่อจะหนุนนำนะครับในเรื่องของงานที่คุณทำเนี่ยมันมีความสำเร็จมากขึ้นนะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็จะถูกคลี่คลายไปในทิศทางดีได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงการงานของตัวคุณเนี่ยเป็นเลขอะไรนะครับ เลขแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้านะครับเลขสองเลขเก้าหรือเลขเก้าเลขสองเนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้เพื่อเสริมในเรื่องของการงานให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเลขสองเสน่ห์นะครับเลขเก้าคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขเก้าหมายถึงความก้าวหน้านะในเรื่องของ การงานในเรื่องของสิ่งที่คุณทำนะทำให้เสริมในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่การพูดการคุยนะครับการเข้าหาผู้คนเนี่ยก็เกิดความสำเร็จมากขึ้นให้คุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำวอลเปเปอร์ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษใส่ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็จะหนุนนำ ในเรื่องของการงานของตัวคุณในห่วงช่วงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจดีขึ้นนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตั้งศาลนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อจะ สร้างความ สำเร็จนะเออสร้างความสมหวังนะครับในเรื่องของการที่อาจจะต้องเสริมเรื่องของการบูชาเสริมเรื่องของการที่ปัดกวาดเช็ดถูในเรื่องของอ่าศาลนะในเรื่องของอ่าพระภูมิเจ้าที่ในสถานที่ทำงานที่คุณทำธุรกิจอยู่นะครับในเรื่องของบ้านของคุณเนี่ยเพื่อจะหนุนนำให้ธุรกิจคุณมีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นพระแม่คงคาในเรื่องของการให้ทานนะในเรื่องของการอุทิศบุญนะการกรวดน้ำอ่าสิ่งต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อย่าให้ขาดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทพเทวาประจำตัวเทพเทวาประจำบ้านเทพเทวาประจำสถานที่คุณทำธุรกิจอยู่เนี่ยช่วงนี้ก็ทำบุญให้เยอะๆเพื่อจะหนุนนำให้ดียิ่งขึ้นไพ่ขลังว่าอย่างไรล่ะดูซิไพ่ขลังขึ้นเป็นในเรื่องของ ฟูมฟักนะแล้วก็ดึงดูดนะครับฟูมฟักดึงดูดเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆประคับประคองเรื่องของธุรกิจไปให้ดีที่สุดเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันค่อยๆจะดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับแล้วก็พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยหนุนนำด้วยนะคุณก็ต้องส่งเสริมในทุกๆทุกๆทางในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการมูสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นในอนาคตนะครับให้บุญญาเป็นหายขึ้นในเรื่องการเสริมดวงโดยการทำบุญนะครับ ที่เกี่ยวกับน้ำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถวายน้ำปานะนะครับในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำกับวัดวาอารามนะรวมไปถึงเรื่องการถวายธูปเทียนนะตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดศาลเจ้าหรือว่าเทวสถานต่างๆก็จะช่วยหนุนนำให้เกิดแสงสว่างนะทำให้เกิดการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันให้มันคลี่คลายไปได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูเลขมงคลซิที่จะเสริม ในเรื่องของการงานธุรกิจตัวคุณในช่วงนี้นะครับปั๊บเลขแรกเป็นเลขหกนะครับ เลขต่อมาคือเลขแปดนะครับเลขหกแล้วก็เลขแปดถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับที่จะหนุนนำในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณเลขหกหมายถึงความสุขนะครับเลขแปดหมายถึง infinity ทุกอย่าง หมุนเวียนนะไม่รู้จบนะครับในเรื่องของความสำเร็จที่มันจะมีความไม่รู้จบด้วยสติปัญญาด้วยความสุขที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณดังนั้นความสุขนำมาแล้วนะคุณต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะแล้วเนี่ยคุณนำเลขเหล่านี้ทำเป็น wallpaper หรือว่าจดใส่กระดาษเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะหนุนนำในเรื่องของธุรกิจที่มีความรุ่งเรืองมากยิ่งด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับเราจะมู่อย่างไรนะให้การเงินของตัวคุณดีขึ้น อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะเรื่องของการใช้จ่ายตามใจเนี่ยมันเป็นหลักสำคัญเหมือนกันที่ไพ่ย้ำเตือนขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับในเรื่องพระพายเนี่ยคือการที่มันเหมือนแบบเหมือนเดียวดีเดียวร้ายอ่ะบางทีมันก็ใช้จ่ายตามใจอยากใช้นู่นใช้นี่บางทีก็กลัวไปเลยไม่กล้าใช้จ่ายเลยอะไรบางทีอ่ะมันก็ต้องตั้งสติตัวเองให้ดีก็แล้วกันแล้วก็มีการจัดสรรจัดการเงินให้มันเหมาะสมนะมันจะได้ใช้จ่ายตามเหตุและผลแล้วก็สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นเสือสมิงนะครับในเรื่องของเอ่อมันเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันก็ใช้จ่ายตามอารมณ์อ่ะอืมมันเป็นการที่คุณใช้จ่ายตามจิตตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือน มันเจอเรื่องทุกข์มาเยอะเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่าต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่นะไปซื้อของตามที่คุณรักที่คุณชอบมันก็เผลอพลั้งเผลอเรอเนี่ยเออมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับไพ่ขังขึ้นไปในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ขึ้นไปงานในเรื่องของตัดสินนะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะสามารถจะไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศได้แล้วก็ขอสติปัญญาด้วยนะครับขอในเรื่องของพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้นนะทำให้คุณเนี่ยจัดการจัดสรรเรื่องต่างๆให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการหาเงินหาทรัพย์นะครับในความฉลาดในการที่ไม่ใช้จ่ายตามใจมีสติมากยิ่งขึ้นนะท่านก็ช่วยหนุนนำให้คุณสมปรารถนานะมีจิตใจที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการไหว้เสริมด้วยการไหว้ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลเพื่อหนุนนำนะคือไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยก็จะหนุนนำให้คุณมีหลักมีใจ มีชัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีทรัพย์มากยิ่งขึ้นอะไรที่เป็นสิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่คุณสมควรได้นะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความร่ำรวยได้มันก็จะเปิดพลังงานเปิดทรัพย์ตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขอะไรที่จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินของตัวคุณในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งนะถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้นะครับเลขสี่เสริมในเรื่องของคำพูดวาจานะวาจาที่จะทำให้ดึงดูดทรัพย์เข้าหาตัวคุณเลขหนึ่งหมายถึงความกล้านะจะเป็นในเรื่องของพลังงานที่คุณต้องมีคำพูดแล้วด้วยสตินะแล้วก็มีสติแล้วทำให้คุณมีความกล้าที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้เกิดความสำเร็จแล้วก็คำพูดเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามารถที่จะนำเลขเหล่านี้นะครับเอาทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงชีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ